เอาละครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 3 EP ที่แล้วเราได้ทำการจับหมาแล้วนะครับ ชื่อว่าไอตาลนะครับผมกับการเติร์ดสร้างบ้านเสร็จไปที่เรียบร้อย อาจจะมีนิดนึงตกแต่งนิดนึงนะครับ ต่อไปเราน่าจะลงเหมืองกันแล้วทุกคน ไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ซึ่งวันนี้ผมก็คงจะต้องลงเหมือง ได้แล้วแหละ เอาแถวบ้านนี่แหละ ผมว่าตรงนี้เลยดีกว่าผมจะสร้างแบบกระท่อมเล็กๆ เป็นกระท่อมหินล้าน เดี๋ยวขอขุดเลย ขุดก่อน เอาตรงนี้ จะทำเหมืองแบบข้ามบันไดลงไปนะครับ มันจะได้แบบง่ายต่อการ หาหินหาเหล็กอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเราเดินไปหาเหมืองอ่ะ บางทีเราก็ไม่ได้เจอนะครับผม เพชรก็อยู่ลึกลึก ผมคงแบบไปช้าๆเนิบๆแล้วผมไม่ได้รีบ ผมอยากทำนั้นก่อนอ่ะ ที่ขุดหินก่อน เอาไว้ขุดหิน ผมอยากได้เหล็กก่อนแล้วกัน เอาเหล็กก่อน เอาเจอถ่านก่อนแล้วกัน ถ่านขาดแคลนมาก ผมอยากเอาไอ้ตาลมาด้วยนะ แต่ว่ามัน อันตรายเกินไปผมถ้าผมเผลอไปตีมันมันแบบตายทำไงอ่ะ ผมมีคนโหดอยู่แล้ว โอ้ผมเจอถ่านแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้มีท็อตเป็นส่วนตัวแล้ว ไม่ต้องไปคาโดของใคร ไม่ต้องไปขโมยของใคร เอามาทำก่อนแล้วกัน ตั้งนี้แหละ โชะ อะไรก็จะหมดละ ให้หมด โชะ เอาอะไรแค่ยัน เฮ้ย เฮ้ยแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน ให้มันสว่างสว่าง ขุดก่อนครับขุดก่อน นี่ ผมจะทำฟาร์มนะผมหาเหล็กมาทำฟาร์ม พวกเหล็ก diamond ผมจะไม่ต้องการนะผม มีไปโดนฆ่าตายก็เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นโหมด hardcore ไง เล่นชิวๆ สร้างบ้านทำฟาร์มอะไรพวกเนี้ย สร้างนู้นสร้างนี่ อาจจะมีแบบไปขุดเหมืองบ้างบางครั้งเลี้ยงสัตว์อะไรพวกเนี้ยแหละ ผมก็ชิวๆของผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็น่าจะเยอะอยู่แหละ อ่ะ ต่อ ลงไปด้านล่าง โอเคทุกคนผมก็ยังไม่เจออะไรเลยผมขุดมาตั้งเยอะแล้วดูดิจนแบบมืดแล้วนี่ว่าผมกลับไปนอนก่อนนะ ไม่ใช่เอ้ยใช่ปะไม่ใช่ ผมไม่เจออะไรเลยอ่ะขุดมาตั้งเยอะตั้งเยอะแล้วอ่ะโอ้ เจอแต่ถ่าน ก็โอเคนะเจอถ่านอ่ะเหล็กก็ยังไม่สำคัญนะผมไม่ได้จริงจังกับชุดเกราะขนาดแต่ผมแค่อยากได้ เฮ้ยมันไอ้ซอมบี้ ไปไม่ได้นะไม่ได้นะ อย่ามาทำ อย่ามา อย่ามา ที่จัดการให้แล้วน้อง พี่ปักไฟให้ด้วยนี่ นี่ ไม่โดน เฮ้ยโดน ไม่โดนดิโอ้โหไม่ดรอปเลยเลย โอ้โห สถานะวิ่งช้าด้วย ผมจะได้กระดูกอีกอ่ะเพราะผมมีกระดูกอยู่ด้านบนอยู่นะดูก่อนว่ามีเท่าไหร่ ขอให้มันทั่วบ้านก่อนแล้วกัน นี่ เฮ้ยไอ้เขียว นี่ขอมันทั่วบ้านก่อน เดี๋ยวนี้ผมมีกระดูกอีกเท่าไหร่ โอ้เหลือ2ไม่น่าพอนอนแล้วกัน ผมขอแค่เหล็ก3ชิ้น ผมไปรอไอ้สเกลตันตายด้วยเอากระดูกมาเลี้ยงหมา มาดิกระดูกอะไรอันหนึ่งนะ ดอกไหม ไม่ดอกธนู เผื่อใช้เผื่อใช้ ถึงไหมไม่ถึง มีเนื้อ โอ้ยเหี่ยวเต็มเลยอ่ะ อย่ามาใกล้กูยังไม่อยากตายตอนนี้ เอ้ยน้องพี่อุตส่าห์ช่วยอ่ะ ไม่เป็นไรตอบแทนพี่เหรอ โอ้โหพี่เบย์ตอบแทนพี่เลย ผม อันนี้เอาไว้ของไว้ต้องเหมือนแล้วกัน กลิ่นโคตรเยอะเลย ว่าผมทำอันนี้ต่อเดี๋ยวที่ขุดหินเนี่ย สามอันเลย มา โอ้ผิดอันทุกคนโอ้โหก็เดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้เซ็งเลย เอาผิดอันนะโหมันต้องเป็นที่ขุดหิน เดี๋ยวผมใช้ว่าเราใช้ขุดหินรอแล้วกันตอนที่ยังไม่เจอเหล็ก ทุกคนครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแผนด้วยเราไปหาเหมืองด้วยผมขุดไปตั้งเยอะเจอแค่ถ่านโอ้โห ผมจะเป็นบ้านี่ เดี๋ยวปิดถ้ำนี้ตายไปเลย เดี๋ยวให้มันโนนมาส่องเผื่อเราอยากมา ขุดเล่นๆอะไรเงี้ย ทำแบบบ้านใต้ดิน นี่ ดินเราเยอะดินเราเยอะ นี่ นี่แล้วกัน ผมไปหา ทิ้งไปเลย อันนี้ผมไว้แบบไปเผาแล้วกันเป็นแบบเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยเพราะว่า มันขุดช้าเอาจริงนะ ผมไปหาเหมืองก่อน ผมจำได้แถวนู้นมันมีเหมืองอะ แต่ไม่รู้ว่าเหมืองอะไร ผมต้องกลับไปจุดเกิดผมอะเอ้ย โอ้โหอะไรครับเนี่ย สร้างมาทำไมครับเนี่ย เฮ้ยตรงอุ้ยเลวีนทุกคนเลวีน มันมีน้ำไหม โอ้ผมน่าจะตายอ่ะผมลงเอ้ย เพราะโจจะโดดไปได้ปะ โอ้ผมใจไม่ได้ผมทำใจไม่ได้ผมทำใจไม่ได้ โอ้ดูดิเหล็กโอ้โห ไปแล้วเขาจะไปดิ ตีถึงด้วย โอ้ โอ้ใจตุบตับตุบตับ โอ้ยเอ้ยเด็กจ๋าพี่มาแล้วจ้า ขอนิดหน่อยนะ ขอนิดนึงขอนิดนึง ไม่ได้ขอเยอะมากมาย เอามาทำถังอะไรนะทำน้ำ infinity เฮ้ย เอ้ย อย่ามาใกล้นะเว้ย ผมด้วยผมเอาของมาเยอะด้วยไง โอ้ยอุ้ยโอ้โห ผมเล่นปกตินะ มันเจอซอมบี้เยอะจังเลยเนี่ยผมไม่เก่งอ่ะผมไม่เก่ง PVP อ่ะ เฮ้ยเราไปดิ เฮ้ยเหล็กตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ อ๋อทางนี้ผมก็ไปแล้วกันเฮ้ยเจออะไรวะ ruby เหรอหรือว่า redstone น่าจะ redstone นะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อย่าทำผมพี่อย่าทำผม ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว ผมไม่ใช่สาย PVP นะผมไปมากกว่านี้ไม่ได้ ทุกคนอาจจะชอบสาย PVP นะแต่ผมไม่ไหวจริงผมสู้ไม่เป็น ตัวนี้ก็เหล็ก ขอลบหน่อย อย่ามีนะเว้ยด้านหลังอ่ะเฮ้ยอย่ามาอย่ามา เดี๋ยวกูร้องไห้ใส่เลยนะ มีไหมมีไหม เอาถ่านน้ำมันก่อนทุกคน มันทางขึ้นพอดีไง น่าจะเยอะถ่านตรงนี้ ขุดช้าเหมือนกันนะเนี่ยหินที่ขุดหินเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จนะทุกคนสำหรับมือใหม่อย่างเรา ขอติดไอ้นี้สักนิดนึง มันมืดเกิน ถ่านกลับไปแบบ ใจหมด อะไรอ่ะ น่ากลัวจัดเลย พวกก็ลาวาทำไมสว่าง อ๋อ อู้น่ากลัวมากเลยทุกคน ขออนุญาตปักท็อต มันต้องมีตัวอะไรจำจะแกกูแน่ นี่อะไรอ่ะอู้เหว อันนี้จะตันนั้นทุกคน เฮ้ย อุ้ย น่ากลัวจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวบอกนั้นด้านนอกมืดแล้ว ไม่น่าใช่ทุกคนเมื่อกี้น่าจะเป็นถ้ำ ที่มีดินนะครับ เอาเหล็กตัวนี้ไปกับบ้าน สักนิดนึง โอ้2ชิ้น ผมได้ว่าได้เวลากลับแล้วนะ ไปทำฟาร์มของเราเหมือนกันเหมือนเดิมดีกว่า รอบนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จดับอะ ไปเราไปเจอกันที่บ้านนะทุกคน ไปดูผลประกอบการกัน โอเคครับทุกคนผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะผมมาดูผลประกอบการวันนี้ผมขอเข้าไปในบ้านก่อนแล้วกัน นอนเลยดีไหมผมว่านอนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยดู นอน โอเคทุกคนมาดูว่าที่ผมได้เหล็ก13ก็เอ้ยเก็บจะไปอุ่นเลย ผมไปแวะเอาแซลมอนมันได้แบบผงกระดูกด้วยครูเบิร์นวิว ผมจะเลี้ยงไก่ อ้อยมา นี่วะไป ผมว่าเอาอันนี้ไปเผากัน มา มีทานละ ไปเหล็กไป เดี๋ยวทำตรงนี้นะผมขอไปขุดเอาตอนนั้นมาก่อน น่าจะโตแล้วแหละ โตไม่โตกูเอาหมดละ แต่ว่าช้ามากเลย ผม ปึ๊บเจาะ ขอพังนี้ก่อนนะผมจะเอาเป็นอ้อยแล้วกัน ไม่ต้องเอาก็ได้หรอกนะ โอ้โห จอด ต่อไปเราทำอะไรดี ผมขอเลี้ยงไก่แล้วกันผมจะเลี้ยงไก่ ยังไม่รีไข่เหรอ ผมจะปล่อยชาวบ้านออกมานะผมจะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูตรงนี้เดี๋ยว ออกมาให้ออกมา ออกไปออกไปออกไปส่งตัวให้แล้วออกไปออกไป ชิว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 นี่ของกูนี่ของกู ไอ้หมูกูออกไอ้หมูกูออก ไอ้โอ้โหพวกมึงคนเดียวเลยอะ มองซ้ายมองขวา ดีนะกูมีแครอทอยู่อะ มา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  มามาน้องมาเข้ามาเข้ามา มา รีบโตกันนะรีบโตกัน ได้10แล้ว ว่าเอามาตั้งด้านนอกก็ยังดีนะจะได้ไม่ต้องขึ้นขึ้นลง เป็นถังน้ำเนาะ ถังเดียวก็พอละ ขอเอาวางไว้แถวนี้แหละ อุ้ย ตรงนี้แล้วกันทุกคน นี่ มันตรวจแค่นี้มันเจ็บได้ไงอะ โอเคผมจะนำ infinity ละ ได้เวลา ทำฟาร์ม ผมขอขุดนี่ก่อนละกัน เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงเฮ้ยบ้านกู ไม่ขออนุญาตเลยว่ะเฮียกูไม่เคยเข้าบ้านพ่อมึงเลยนะเว้ยโอ้โหคำกูลืมมาเนี่ย เอ้ยขออนุญาตขอพูดคำหยาบ กิน เอากินไม่ได้ เอา กินไม่ได้ มันต้องใช้อะไรกิน มอง อะไรวะ แล้วหมามันกินอะไรอ่ะทุกคน ถ้ามันไม่ได้กินกระดูกเอ้ยทำไมไม่เก็บให้อ่ะ มาได้เวลาทำฟาร์มมาต่อ เรียบร้อย เราไปทำไว้ไกลเกินปะ เฮ้ยเราต้อง ไม่ได้นะ โอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ดีกว่าผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่า เอาดินมาเยอะๆเลย โอ้ยหิมะตกนี่เป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะทุกคนผมว่า ผมจะขโมยนี่ทั้งหมู่บ้านเลยแล้วกัน เฮ้ยมันยังมาถึงอยู่เหรอโอ้ยังไม่ได้เคลียร์ เพราะผมน่าจะยังไม่ได้เคลียร์ แต่ตอนนี้มีสิทธิ์โดน ดินขอเยอะๆหน่อย14เลย มา1 2 3 1 2 3 1 2 1 2โอเค เอาตอนนี้ไม่ต้องละ ไม่นะ เหลือไหมเหลือไหมเหลืออยู่ เอามาทำสัก เอาแบ่งมาสัก5 อัน โอเคพออยู่ ขอโทษ ประมาณนี้นี่ ไม่ต้องก็ได้ อ่ะแต่เวลาเราเลยเฮ้ยยับโอ้โหไอ้ คนเขาจะเดินเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ เกะกะ เราทำนี้ให้ ครบก่อน โอ้เสียดายเดี๋ยวผมขอทำ Infinity หนึ่งนะ อุ้ย ขอดูเลยดิ อุ้ยนั่นอะไรลูกโอ้เขาจะรีบกลับบ้านเร็วทุกคน กำลังทักทายเลยรีบกลับบ้านไปไหนไม่รู้ เราทำฟาร์มต่อเลยแล้วกัน เราจะประมาณนี้ อ่ะเวลาทำฟาร์ม ผมไม่ต้องเอาตรงนี้ โอเค ตามแถว ผมชอบแครอทเดี๋ยวตอนท้ายทำแครอททองนะ โอ้โหไม่พอแค่นี้เราจะพออีก นี่แต่แถวกลางทำ เอ้ยเชือกมาจากไหนเนี่ยไม่รู้นะผมไม่รู้เชือกมาจากไหนไม่รู้นะทุกคนผมไม่รู้ แต่มา2อันพอดีเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ขอนอนเลยนอนเลย ผมต้องทำดาบไว้ป้องกันตัวแล้วผมว่าเหล็กผมก็มีเยอะอยู่นะ ทำดาบก่อนนี่ พอปะเนี่ย ไม่เอาละผมไม่เอาเปลือง อุ้ยโหเปิดดูตรงนี้ได้ก็ไม่บอกงมตั้งนาน โอเคประมาณนี้ อยากปลูกข้าวด้วย ปลูกข้าวผมจำได้ผมมีบีทรูทอยู่นะผมอยาก ไม่เอาหรอกมันฝรั่งด้วย มันฝรั่งมี64อันโอ้โห ข้าวเยอะแยะแครอทมา โอเค เดี๋ยวทำกล่องตัวนี้ด้วยแล้วกัน ของแต่ละอันเลยเนี่ย แครอทเหลือกี่ช่องวะ แครอทเหลือช่องเดียวพอดีเลย ยังไม่ได้ใช้ละ เอาให้หมดเลยช่องกลางก็คงจะเป็น อันนี้แล้วกัน โอ้ยเยอะดี เฮ้ยกินได้ไง แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเนาะ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นี่ อยากเลี้ยงวัวอยากเลี้ยงแกะ หาแกะก่อน เอาเชือกมา เชือกนี่ จะอยู่มาจากไหนก็ไม่รู้เลยทุกคน ผมลืม นี่ตัวค้ำนี่ ตัวค้ำมีแล้วตัวค้ำมีแล้วเอาไม้มาทำกล่อง นี่ เอาแต่งไม้หมดเลย เอา เฮ้ยหาย เอาเฮ้ย เอามาแค่นี้ก่อนแล้วกัน น่าจะยังไม่เยอะ นี่ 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 อันนี้ไม่สวย อันนี้ได้เยอะต้องใช้2กล่องนะ เพราะว่า โอ้ย เผื่อตี โตช้ากว่าเพื่อนแน่เลย อ่ะ เขาหาได้ทำเผื่อไปตี ให้1อัน <laughs> โคตรโคตรลำเอียงอ่ะ นี่ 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 สลับไม่มี เพราะผมขอทำ เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงปะ เฮ้ย มามุงอะไรกันตรงนี้ไอ้ชาวบ้าน โอ้ ลดราคาหรือเพิ่มมา เพิ่ม ไม่ได้เรื่องเลย ของมันทำไม ไม่เดี๋ยวซอมบี้ขึ้นได้ ผมเลี้ยงรวมเลยแล้วกันทุกคน เรามาดูกันว่า ไข่ไก่6ฟอง จะได้สักฟองไหม โอ้โห ไม่ได้เลย ต้องมาเลี้ยง วัวผมจำได้วัวอยู่แถวโน้น เอาแกะก่อน เดี๋ยวเอาแกะก่อน แกะดำมา เฮ้ย มาตัวเดียว เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเคทุกคนผมจะสร้างแกะไว้ ผมจะเป็นช่องเล็กๆนี้ก่อนแล้วกัน เอาช่อง สัก6ช่อง ไม่ต้องห่วง แต่มันก็ลงไปแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ เอาช่องประมาณนี้พอก่อนนะทุกคน เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมาไม่ต้องห่วง เฮ้ย แกะไปไหนอะ แกะดำ แกะดำ โอ้ เดินไกลเลย นี่มานี่มานี่ โอ้ย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวรีบมา รีบมา รีบมา เออ ยังไงวะ ลงเออ โอเค โอเคเดี๋ยวข้าวมาให้ไม่ต้องห่วง ไม่จับมาทรมานหรอก จับกินเฉยๆ นี่พออยู่ละ เดี๋ยวเราหาแครอทไปให้ เฮ้ยแครอทโตช้าว่ะ เอาดีไปให้แกะกันแล้วกัน ต่อไปก็วัว เอาเลยเก็บตัวอะไร โอ้เทาจริงด้วยทุกคนเทาจริงด้วย เดี๋ยวเทาขาวจะเป็นอะไร เทาเทาอยู่ปะ ผมขอไปหาวัวก่อนแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเจอวัวแล้วกัน โอเคทุกคนผมไม่เจอวัว ผมจำได้ตรงนี้วัวเยอะมากเลยนะ โอ้ไม่เป็นไร ผมไม่อยากออกไปไกลนะเดี๋ยวหลง งั้นเอาเท่าที่มีก่อนแล้วกัน ไก่ผมจำได้มันอยู่ฝั่งหนูวัวตรงนี้มันจะปกติก็ต้องมีดิใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ฆ่านะวัว เดี๋ยวไปเอาไก่ตรงนู้นแล้วกัน มีซีนนะไม่มี มันต้องอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม โอเคทุกคนประมาณนี้เนาะ ผมขอเลี้ยงไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน หมู ผมเอาแครอทก่อนน่าจะโตแล้วแหละแครอทอะนานละ โอ้โหอย่างช้าเลย อ่ะ เต็ม ไม่ยันเฮ้ยสวยได้เยอะเยอะ พอพอพอ มา ตัวไหม โอเค โอเคทุกคนมันจะจบวันละงั้นผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่ง EP นี้ผมก็คืบหน้าไปแล้วนะครับ ผมก็ได้ต่อเติมแบบ ตามที่ผมคิดไว้ก็ สวย อันนี้ก็จะเป็น ฟาร์มย่อมๆที่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นฟาร์มแกะ ส่วนเรื่องแบบเหมืองพวกนี้ครับผมก็ขอแบบ ลงนิดๆแล้วกันผมยังไม่เก่งมากอะไหมครับก็ขอลงแบบชิวๆเล่นชิวๆ เลี้ยงสัตว์ทำฟาร์มอะไรพวกนี้ครับ แล้วผมก็มีแกะมีหมูเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นไก่กับวัวครับวัวที่หายากมากไก่ผมเห็นแถวนู้นอยู่ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ